ตำนานเทพเจ้าแห้งท้องทะเล ณ การครั้งหนึ่งในยุคโบราณเมื่อท้องทะเลลึกเต็มไปด้วยพลังแห่งธรรมชาติ เทพเจ้าแห่งท้องทะเลผู้ยิ่งใหญ่ทรงเป็นผู้ดูแลและคุ้มครองมหาสมุทรทุกแห่งเขามีชื่อว่า มหาเทพโพไซดอนผู้ทรงอำนาจ และมีพลังในการควบคุมสายน้ำและพายุ เขาเป็นที่เคารพของเหล่าเผ่าพันธุ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตใต้น้ำ แต่ตำนานที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดคือเรื่องราวของไทรอัสหนึ่งในโอรสของโพไซดอนที่เกิดจากความรักระหว่างมหาเทพ และนางเงือกผู้สง่างามชื่อว่า เครเซียไทรอัสไม่เหมือนพี่น้องคนอื่นๆ เขามีหัวใจที่รักความยุติธรรมและสงสารผู้ที่ได้รับความทุกข์จากพลังของท้องทะเล วันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น เมื่อเทพีแห่งลมพายุชื่ออิริน่าได้รับความอิจฉาจากความงดงามของเครเซีย และเกิดความเกลียดชังต่อเผ่าพันธุ์เงือกนางผู้ได้เป็นคู่ครองของมหาเทพ อิริน่าใช้พลังลมพายุของนางสร้างมหาพายุที่รุนแรงที่สุดเพื่อล้างเผ่าพันธุ์เงือก เครเซียและเผ่าพันธุ์ของเธอต้องจมอยู่ใต้ท้องทะเลลึกท่ามกลางคลื่นที่โหมกระหน่ำ ไทรอัสรู้สึกโกรธเคืองอย่างยิ่งแต่แทนที่จะใช้อำนาจทำลายล้างอย่างที่บิดาของเขามักทำเขากลับเลือกที่จะใช้พลังแห่งน้ำเพื่อคุ้มครองและฟื้นฟู เขาได้ออกเดินทางไปยังที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรเพื่อเสาะหาไข่มุกแห่งแสง ซึ่งเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจฟื้นฟูทุกชีวิต ระหว่างทางไทรอัสต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดใต้ทะเล อันน่าสะพรึงกลัวที่อิริน่าส่งมาขัดขวางทั้งมังกรน้ำ ไครรอนและหมึกยักษ์ย้ายโคราชซึ่งเคยเป็นอัศวินที่รับใช้โพไซดอน แต่ถูกอิริน่าใช้เวทมนต์สะกดใจแต่ด้วยความเมตตาของไทรอัส เขาสามารถปลดปล่อยพวกเขาจากมนต์สะกดและชักนำให้พวกเขากลับมาช่วยเหลือเขาแทน หลังจากที่เขาหาไข่มุกแห่งแสงได้สำเร็จ เขาได้ใช้พลังฟื้นฟูท้องทะเลและช่วยเครเซียพร้อมเผ่าพันธุ์เงือกจากการทำลายล้างของอีริน่า แต่ก่อนที่สงครามจะจบลงอีริน่าได้เผชิญหน้าไทรอัสด้วยพลังลมพายุที่น่าสะพรึง แม้ว่าไทรอัสจะมีกำลังน้อยกว่าแต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตา เขาใช้ไข่มุกแห่งแสงสลายพลังแห่งความมืดของอีริน่าเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นเทพีแห่งลมที่สงบสุข หลังจากเหตุการณ์นี้ไทรอัสได้รับการยกย่องให้เป็น เทพเจ้าแห่งการคุ้มครองและฟื้นฟูท้องทะเล และตำนานของเขาก็ได้แพร่ขยายไปทั่วโลก กลายเป็นเรื่องราวที่ผู้คนต่างเล่าขานกันไปตลอดกาล หลังจากที่ไทรอัสสามารถเปลี่ยนอีริน่าให้กลายเป็นเทพีแห่งลมที่สงบสุข มหาสมุทรกลับมาสงบเรียบร้อยอีกครั้ง เครเซียและเผ่าพันธุ์เงือกได้รับการฟื้นฟูและอยู่กันอย่าง สงบสุขในอาณาจักรใต้ทะเลแต่ไทรอัสรู้ดีว่าภารกิจของเขายังไม่จบสิ้น แม้ว่าอีริน่าจะกลับใจและกลายเป็นมิตร ทว่ามีข่าวลือว่ามีพลังมืดอีกที่ยังคงหลบซ่อนอยู่ลึกในมหาสมุทร พลังมืดนี้มาจากเทวทูตเงามืดในฤทธิ์ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่เคยถูกโพไซดอนเนเรศออกจากมหาสมุทรหลายพันปีมาแล้วในฤทธิ์เคยเป็นผู้พิทักษ์ท้องทะเล แต่ด้วยความทะเยอทะยานและความปรารถนาที่จะมีอำนาจเหนือมหาสมุทรทั้งหมด เขาได้ก่อกบฏต่อโพไซดอนความโกรธของเขาสร้างคลื่นยักษ์ย้ายและพายุที่ทำลายล้างท้องทะเล โพไซดอนจึงต้องผนึกเขาไว้ในคุกที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร ทว่าในช่วงเวลาที่อิริน่าก่อกบฏและพายุรุนแรงของเธอซัดผ่านผืนน้ำ คุกที่ขังไนริสก็เริ่มแตกหักออกเขาเริ่มปลดปล่อยพลังมืดออกมาทีละน้อย เพื่อเตรียมตัวกลับมาอีกครั้ง ไทรอัสซึ่งรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในกระแสน้ำลึก และพลังที่ผิดปกติเหล่านี้จึงตัดสินใจออกเดินทางครั้งใหม่ เพื่อตามหาต้นตอของพลังมืด ในการเดินทางครั้งนี้ไทรอัสได้พบกับเพื่อนร่วมทางใหม่ๆ รวมถึง อินลีนา เทพธิดาแห่งปะการังที่มีความสามารถในการสร้างเกราะกำบังและรักษาสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล เธอเป็นผู้ดูแลปะการังและสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบจากพลังมืดของไนริส ไทรอัสและอินลีนาจึงร่วมมือกันเพื่อตามหาคุกใต้ทะเลที่ไนริสถูกขังไว้ ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญกับเหล่าสมุนของไนริสทั้งเซเรนา เทพีแห่งรัตติกาลที่เคยเป็นผู้รับใช้ของไนริส เธอครอบครองพลังที่ทำให้ท้องฟ้าและทะเลมืดมน และคราซอนอสูรปลาหมึกยักษ์ย้ายที่คอยคุ้มกันคุกใต้ทะเล เมื่อถึงจุดลึกที่สุดของมหาสมุทร ไทรอัสและอินลินาพบกับคุกที่ผนึกไนริสไว้ แต่ในขณะนั้นคุกก็แตกออกพลังมืดมหาศาลของไนริสถูกปลดปล่อยออกมา ไทรอัสรู้สึกถึงอำนาจอันเกินกว่าที่เขาเคยเผชิญมา ไนริสเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความปรารถนาที่จะทำลายทุกสิ่งในท้องทะเล แต่ไทรอัสรู้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่สามารถใช้พลังเพียงอย่างเดียวได้ เขาตัดสินใจใช้หัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเพื่อเจรจากับไนริส เขาเชื่อว่ายังมีความดีในตัวไนริสไทรอัสเรียกพลังแห่งไข่มุกแสงออกมาอีกครั้งเพื่อแสดง ให้ไนริสเห็นถึงความงดงามและความสงบของท้องทะเลที่เคยมี ในช่วงเวลาที่พลังแสงปกคลุมท้องทะเล ไนริสเริ่มมีสติสัมปชัญญะกลับมา เขาเห็นถึงความผิดพลาดของตนเองและความงดงามของท้องทะเลที่เขาเคยดูแล แต่พลังมืดที่กัดกินหัวใจของเขานั้นยังคงอยู่ เพื่อที่จะฟื้นฟูตัวเองและชดใช้ความผิด ไนริสตัดสินใจจะสละตนเองเพื่อผนึกพลังมืดไว้ในร่างกายของเขาตลอดไป เขาขอให้ไทรอัสเป็นผู้ส่งเขากลับไปยังคุกใต้ทะเลลึกอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะนักโทษแต่เป็นผู้ที่ปกป้องท้องทะเลจากพลังมืดของตนเอง ไทรอัสทำตามคำขอของไนริสและผนึกเขาไว้ในคุกใต้ทะเลอย่างสงบสุข เมื่อทุกอย่างจบลงท้องทะเลก็กลับมาสงบอีกครั้ง ไทรอัสได้รับการยกย่องไม่เพียงแค่เป็นเทพเจ้าแห่งการคุ้มครองและฟื้นฟู แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตาและความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่ ตำนานของไทรอัสจึงกลายเป็นบทเรียนที่ผู้คนทั่วโลกต่างเล่าขานว่า ความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าไม่ได้มาจากพลังทำลายล้าง แต่จากความเมตตาและความรักที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทุกผู้ทุกนามในท้องทะเล